ไปหาของหาของ
เอ้า
ไปดิปะ
ซีนไปไหนอะ
อ๋อเมื่อกี้ซีนทักมาบอกว่า ลมติดอะไรไม่รู้บอกจะไปจะไปลงสุดแมปเดี๋ยวเจอกันตรงกลาง
เอาเหรอ
เดี๋ยวลงสุดแมปนู่นเลย
งั้นเราไปฟาร์มของดีกว่าปะ
โอ้ยหาของด้วยไปไป ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
อันนี้มั้งน่าจะอันนี้แหละเอออยู่ครบเลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเพิ่งได้เข้า โอ้โหขอวงเนี่ยต้องรีบเข้าไปก่อน คิวอ่ะ
ไอ้ปืน
รีบเข้าดีกว่า
เฮ้ยเจอคนเว้ย
เฮ้ยยิงมันดิตัวคนเดียวเอง
เฮ้ยเฮียวอน ได้ยินปะ มันยิงกันอยู่เนี่ย
เออว่ะ
เออไปปะ
ไปดิไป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  เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเรามันอยู่ข้างหน้าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมาครับเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปกันจริงเหรอเนี่ย
เออดิ
แค่สามคนเอง
มีอะไรล่ะใจได้แล้วไปดิวะ
คนละคนละน้อยคนละน้อยนะพี่
ไปเนี่ยเนี่ยด้วยกันชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยถ้าเราได้ของนี่เราพักเลยนะ
เออเดี๋ยว
เทพ
ถ้าเราตายหมดเหลือทีมคนเดียวลำบากนะ
ไม่ตายเลยล่ะเราไปเอาปืนด้วยของฟรี
มีเดอะแบกนะพี่ไป
ไปไปก็ไป
อย่าพูดมาก
เราจะแจมเลยดีปะวะ
น่ามากเลยเราไปแจมดีกว่าปะ
น่าสนใจว่ะเรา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 ยิงเดี๋ยว
อะไร
เรามีแค่สามคน
ไม่ใช่อะไรเนี่ยเขายิงกันอยู่
เราสามคนแบบเราจะโดนหลอยข้างหลังก็ได้
ไม่มันไม่รู้หรอกมันยิงอยู่
ก็ได้ก็ได้
ยิงเลยไง
ตายคนไทย
ข้าวเดี๋ยวอ้ำไปยิงทางนู้นนะ
เออได้งั้นไปก่อนนะ
เฮ้ย ยิงมาเลยยิงยิง
เอ้า ไอ้โดนยิงโอ้ย มันแผล โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน
โอ้ ช่วย
ชุบมันดิไปชุบมันไปชุบมัน
ด้วย ตายตัดตายดีกว่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วอย่ามา
เอาให้มันไปหลบตรงนั้นน่ะ
มันมันหลบได้แหละแต่ว่าเราไม่ควรมาแต่แรกเออ
โทษทีเพื่อน
ยิงต่อยิงต่อยิงต่อ สู้
เฮ้ยมันไม่ยิงเราแล้วว่ะหนีเถอะ
เร็วเร็วหนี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 
เอ้ย
ยิง โอ้ยแดดก็ร้อน
โอ้โหอะไรร้อนๆข้างหลังวะ
แดด
ประตูประตูประตู
โอ้โห
ประตูประตูนู้น
ไม่แม่งเทพจังวะ ถอยกันเนี่ย
พี่หลบอยู่นู้น
อ๋อ
โอ้โห
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
ไปก่อนระวังโดนยิง
เราต้องหาของเพิ่มแล้วอะของหมดไปเยอะเลยสู้กับคนเมื่อกี้
เออ งั้นไปหารูทของกันดีกว่าปะ
เฮ้ยนี่ไงบ้าน
นี่ไงบ้าน เฮ้ยได้อะไรกันมาบ้างวะ
กระสุนปืนกับกล่องยา
ไอ้ดิว
อะไรฮะ
ไอ้ดิวแย่งไปหมดเลยอะ
เฮ้ยได้ปืนเพิ่มเหรอ
โอ้ได้ปืนหนอเท่อะ
เฮ้ยไปไปสู้กับทีมอื่นดีกว่าปะเร็ว
เมื่อไหร่จะถึงสักที โอ้ยวงใกล้มาแล้ว โอ้ เมื่อไหร่จะถึงอีกวันนี้ โอ้ โอ้ โอ้ยผม วงมาอีกแล้ว
วิ่ง
โอ้ย
โอ้ยเจอของจริง
มันโหดกันจังวะ มันโหดจังวะ
โอ้ย
โอ้โหกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
ไอ้นี่มันโปรปะวะ
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเนี่ย บอกแล้วเราไม่น่าเข้าไปยุ่งเรื่องของเขาเลยให้เขายิงกันไปเขาตายแล้วค่อยไปรูทของทีหลัง ก็ได้ไม่เป็นไรแบบขยะเราเสียกระสุนเสียทุกอย่างเสียยาเสียทุกอย่างไม่ได้นะยิงมาเลยนะ
โอ้โห นี่ไงเราดักมันตรงนี้ก็ได้เนี่ยเราถอยมาตั้งหลักเว้ย
โอ้ แล้วดูเราเจอของจริงปกติเราเจอแต่บอทดู แล้วเราก็ได้เปรียบ โอ้ยแบบนี้ไม่ไหวแน่
นี่เอ้ย
แบบนี้ต้องใช้ของร้านที่เก็บมาไว้นาน
ว่าจะทำอะไรนะ
ดูแล้วกัน
เฮ้ย มันจะมาแล้วมันจะมา เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วเฮ้ยบอลแม่งเจ๋งว่ะ
ยอดแค่วันช็อตก็แตก
ไปเก็บของดิไปเก็บของดิไปเก็บของไป
ไปไปไปต่อต่อต่อเฮ้ยเนี่ย
ยิ่งกับของจริงนึกว่าโปร
เฮ้ยปืนบอลไอ้ปืนปืน
ผมมีกระบอกเดียวเองเหรอ
ให้ยังรูดของรูดของ
เอาเว้ยเอาเว้ยจองจองจอง
มันเงียบๆจังวะ
ใกล้วงสุดท้ายแล้ว ศัตรูจะโผล่มาตอนไหนก็ได้ระวังเอาไว้
นั่นน่ะสิไป
แล้วมึงทำหน้าเข้มเลย
ก็จะกินไก่ไง
ตอนนี้ไก่เยอะ
เฮ้ยที่นึง
ข้าว ไปอ้อมไปยิงตรงนู้นนะ
เฮ้ยได้นั้นไปก่อนนะ
แจมไหม เพิ่งจีบกัน
เอาแล้วนะ เอาเลย
เฮ้ยเจ๊พายเป็นไรวะ
อืมแม่ก็โทรมา ยิงไปก่อนเลย นั่งเฉยๆเลยก็ได้
บอลช่วยพี่ด้วย
โอ้ยนี่ก็ล้มอีก
อืมยิงยิงไปก่อนยิงไปก่อนเลย
เออ โอ้โห โอ้ยกระสุนจะหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทิวช่วยด้วย ทิวทิวช่วยก่อนอ่ะ ไม่ไม่ทันละ
ครับแม่ครับแม่แค่นี้แหละ วางเลย เฮ้ยกูมาแล้ว น้องหนึ่ง
โอ้โหล้มสอง
น้องอีกน้องสองแล้วเพื่อน
ตีนเดี๋ยวแค่เราแล้วช่วยหน่อย
แอบก่อน
ยืมหน่อย
เฮ้ยยา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยามันยิงมาแล้ว เฮ้ย ใครทำเมวะ เอา
ไอ้ทิวเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้โห วิ่งโง่จังวะเนี่ย
ยาโอ้ยไอ้ดิว ช่วยกูด้วย
ได้ไปหนึ่งคิวเว้ย
เจม เจมไม่น่าเลยเจม ไม่ไหวแล้วเว้ย จะต้องเอาแกไปสักตัวหนึ่ง หายแล้ว
เฮ้ยชนะเว้ยเฮ้ย ตีนชนะแล้วชนะแล้วเออที่หนึ่งเว้ย